อั้มพัชราภารันวงการตลาดนัดลุกเดินสวนจตุจักรมาแค่นี้แต่เกินต้านจริงๆค่ะ อั้มพัชราภาเดินชิลซื้อของที่สวนจตุจักรแต่งน้อยแต่สวยมาก ออร่าเจิดจ้าเต็มเฟรมที่สุด นางเอกซุปตาอั้มพัชราภาจากภาพที่เธอได้เห็น คือการเดินทางไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศกับกวนเพื่อนๆ จนได้รับฉายานางเอกสายบุญ และนางเอกสายมู เรียกว่าเป็นภาพที่เห็นจนชินตามากๆ และจากภาพล่าสุด อั้มพัชราภาเธอขอสลัดลุคสาวสวย เดินห้างแอร์ฉ่ำๆ มาเดินซื้อของที่สวนจตุจักรแทน และลุคการมาเดินสุดชิลของเธอนั้น แต่งน้อยแต่สวยมากจริงๆค่ะ มากับชุดเดรสยาวสายเดียว เซ็กซี่เตรียมพร้อม รับอากาศร้อนสุดๆ มาพร้อมกับเมคอัพบางๆ รวบผมตึง สวมที่คาดผม เรียกว่ามาไม่เยอะแต่สวยมาก ออร่ามาเต็มเฟรมเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณภาพอั้ม underscore พัชราภา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ